นี่ อยู่ที่แหลมสุดของจังหวัดตราด เดี๋ยวเสร็จนี่เราจะไปที่ด่านชายแดนคลองใหญ่ ข้างบนก็น่าจะมีจุดชมวิว เดี๋ยวขึ้นไปดู แจ๋ว สวัสดีครับ และนี่ก็เป็นทริปการเดินทางสุดเขตภาคตะวันออกของประเทศไทย โดยที่เป้าหมายของทริปนี้ของเราอยู่ที่จังหวัดตราด อยู่ที่จุดผ่านแดนคลองใหญ่ ซึ่งเป็นจุดสุดเขตชายแดน ตะวันออกของประเทศไทย มาดูกันครับว่าทริปนี้เราเจออะไรกันมาบ้าง ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติ
น้ำตกคลองแก้ว
น้ำตกคลองแก้ว เราออกจากบ้านมาหกโมงเช้าไม่ได้ถ่ายอะไรไปเลย เริ่มถ่ายคลิปจากตรงนี้แล้วกัน อุทยานตรงเนี้ยมันอยู่ติดชายแดนกับ เขมรนี่ ใช่ ก็คือมายากอะต้องตั้งใจมา ไม่ใช่ทางผ่านแน่นอน เดี๋ยวเข้าไปดูน้ำตกกัน เรามากันดูโอคู่เดิม ตอนนี้เป็นเดือนเมษานะ แต่ว่า ตั้งแต่เช้าออกจากบ้านมาไม่เจอแดดเลย แล้วก็ ล่าสุดฝนตก ที่อุทยานแห่งชาติคลองแก้ว ใช่ แต่ไหนๆเราก็มาแล้วเราก็จะเดินเข้าไปดูข้างในว่า น้ำตกสวยหรือเปล่า ซึ่งจริงๆตอนนี้น้ำน้ำน้ำตกแทบไม่มีเลย นี่เป็นทางเดินเข้า
หนาวจัง
อย่าเกาะกันเดี๋ยวดึงกันลื่น
ดื้อ หนาว หนาว
เนี่ย แต่ว่าคืนนี้เรายังไม่มีที่พักเลยนะ ว่าจะไปนอนแถวแถวตราด แถว สุดชายแดนเขาเรียกจุดผ่านด่านคลองใหญ่ ก็คือเป็น สุดเขตประเทศไทยฝั่งตะวันออก ตอนนี้บ่ายสองน่าจะถึงแถวๆนั้นประมาณสักสี่โมง
นี่ไง น้ำตก
นี่น้ำตกคลองใหญ่อยู่นี่
จ๋ายักษ์ด้วย ตะกอง
ตรงนี้น่าจะเป็นอุทยานที่เข้ามาค่อนข้างยาก คือมันไม่ผ่านตรงไหนเลย ถ้าเกิดจะมาเที่ยวก็คือต้อง ตั้งใจมาตรงนี้จริงๆ เพราะมีป้ายห้ามให้อาหารลิงด้วย ไม่รู้ว่าน้ำตกมีกี่ชั้นเดี๋ยวลองดู น้ำตกคลองแก้ว แต่ข้างบนมี สามชั้น อ่าหลังจากที่เราเข้าไปที่น้ำตกคลองแก้ว เราก็ต้องขับรถออกมาทางเดิม โดยเราจะผ่านไปที่อำเภอบ่อไร่ ซึ่ง ตัวจังหวัดตราดเองอ่ะเขาไม่อนุญาตให้เล่นสงกรานต์ภายในตัวเมือง ทีเนี้ยคนในจังหวัดตราดอ่ะก็เลยออกมาเล่นน้ำตกอ่าออกมาเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันที่อำเภอบ่อไร่ เราก็เจอรถติดกับ อ่าการเล่นน้ำสงกรานต์แต่ก็เหมือนเรามาได้เล่นน้ำสงกรานต์ไปด้วย พอขับออกมาสักพักเราก็เจอกับฝน ซึ่งระหว่างทางที่เรามาเนี่ยเรามาในช่วงสงกรานต์ซึ่งปกติแล้วสงกรานต์มันต้องเป็นร้อนใช่ไหม แต่ที่เรามาเราเหมือนมาเจอพายุเต็มๆเลย กว่าจะถึง อ่า จุดที่พักเนี่ยก็เริ่มเย็นๆแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เกือบจะสุดชายแดนฝั่งตะวันออก เขาเรียก อำเภอคลองใหญ่ พรุ่งนี้เราจะไปที่ด่านผ่านแดน
ใช่ ตอนนี้
เพื่อที่เราจะได้ไปสุดตะวันออก
ตอนนี้เรามา นอนที่ Happy Home นี่ เป็นอย่างนี้ คืนละสี่ร้อย ไม่มีตู้เย็น แล้วก็นอนได้ นอนได้อยู่ โอเคเลย แล้วก็มีเป็นแบบบ้านเดี่ยวแบบนั้นด้วย แบบนั้นห้าร้อย แต่มาไม่ทันเต็ม ไม่ได้จองไว้ ตอนนี้กำลังจะ ไปซื้อเสบียง แล้วก็ไปนั่งที่ หาดบานชื่นใช่ไหม ชิลๆ นี่ก็ไกลจากหาดบานชื่นอยู่ ประมาณยี่สิบกว่าโล ไป ดีกว่า
ไปกันตลาด สรุปว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้ไปที่หาดบานชื่น เพราะว่าหลังจากที่เราออกมาจากที่พักเนี่ย เราเข้าไปที่ตัวอำเภอคลองใหญ่ สรุปก็คือเราเจอกับฝนอีกรอบ ภาพก็เลยตัดไปที่ตอนเช้าเลย ตอนเช้าเราก็มุ่งหน้าไปที่จุดที่แคบที่สุดของประเทศ อ่า มันชื่ออะไรไม่รู้นะ แต่มันก็เป็นทางผ่านที่เราจะเข้าไปที่ด่านชายแดน ผมก็เลยจอดแวะถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่ง บายบายนะ
แป๊บนึงนะแป๊บ
นี่ อยู่ที่แหลมสุดของจังหวัดตราด เดี๋ยวเสร็จนี่เราจะไปที่ด่านชายแดนคลองใหญ่ ข้างบนก็น่าจะมีจุดชมวิว เดี๋ยวขึ้นไปดู แจ๋ว
นี้เราอยู่ที่ชายแดนตราด ถ้าข้ามไปก็คือ เกาะกงตรงนี้ ตรงนี้เป็นตลาดของฝาก
เซเว่นด้วย
อืม
มันไม่มีอะไร แต่ว่าเป็นด่าน อ่านตาม
ก็ดูคึกคืนอยู่นะ ถ้าช่วงแบบอันนี้
ยาก
ส่วนมากแบบว่าของฝากก็เป็นพวกปลาแห้ง ปลาตากแห้งอะไรอย่างเงี้ย กันจ้า ผัก
น่ามาเนี่ย
สมชื่อหาดอะไร หาดเล็กเพราะมี
เก้าจุดไม้ ยอม
อู้ตรงนั้นสวยอ่ะนั่นน่ะสีเขียวๆน่ะ
ตรงนี้คือหาดหาดหาดเล็ก มันจะมีหาดหาดเล็กๆตรงนี้ น่าจะเป็นหาดสุดท้ายเสร็จปุ๊บฝั่งนู้นก็เป็นประเทศเขมรละ กัมพูชา แต่ฝั่งเขาดูเจริญกว่าบ้านเรานะ ฝั่งนู้นนะ ฝั่งเราแบบเล็กๆเลยตรงเนี้ย เขาเรียกตรงนี้ว่าจุดผ่านแดนคลองใหญ่ เราไปวนรถตรงที่เขา ข้ามแดนมาเมื่อกี้ เจ๋งดีสุดแล้ว น่าจะสุดประเทศฝั่งตะวันออกแบบ ของจริงอะตรงเนี้ย เดี๋ยวหาดเล็ก แล้วก็มีสะพานแล้วขับรถข้ามมาได้ เจ๋งสุดๆนี่เราอยู่กันที่ร้านอบผ้า ซึ่ง ไม่รู้ทำไมทุกวันนี้ออกทริปทีไรต้องอบผ้าทุกที เมื่อวานฝนตกกางเกงยีนเปียกก็เลยต้องมาอบก่อน หลังจาก
มีของคุณเหรอ
ไม่ไม่แห้งใช่ไหม เสียเวลาจริงๆ จริงๆกางเกงยีนพี่น่าจะแห้งอยู่แล้วด้วยซ้ำเข้าไปกลายเป็นเปียกเลยมั้ง ใช่ไหม
เร็วขับเร็วๆเนี่ยขับเร็วๆอุ้ย เป็นไอ้นี่ป่าชายเลน น่ากิน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ป้านากับลุงปาน
ใช่ใช่
จุดเด่นของเขาคืออะไร
กลาง ถามพี่ออฟพี่ออฟบอกไม่ให้มากินก็เลยมากิน
กั้ง อ่า เขาบอกว่าอร่อยไหม
ไม่รู้ น่าจะอร่อย
ก็มาดูกันเราสั่งไป สามอย่างมีจอกั้งแล้วก็มีเย็นตาโฟ ต้มยำกั้ง แล้วก็ข้าวคลุกพริกเกลือรวมทะเล บรรยากาศก็แบบนี้ มันอยู่ใน หมู่บ้านชาวประมง เป็นเรือ หายไม่ทัน อันนี้เย็นตาโฟ อันนี้จอกั้ง อันนี้รวมทะเล รวมทะเลแต่มีแบบ นี่ ไข่ปูด้วย แล้วมีปลาหมึก มีจุ้งแล้วก็มีกั้ง ประมาณนี้ สามเมนู นี่ หาดสองสีมันสองสียังไง
เพราะมันมีหินมันก็เลยเป็นสองสีด้วย
ไปเรื่อย
อ่ะไม่ใช่เหรอ
อย่างนั้นก็หัวหินก็เป็นสองสี
นี่เราอยู่กันที่หาดทรายสองสีนี่มีเด็ก เด็กก็มา อยู่ที่ตราดนะ ไม่เป็นไร ชายสองสีเอ้ยสวยอยู่นะ เอาโทรศัพท์พี่มาถ่ายรูปบ้าง เนี่ยตรงนี้ เป็นหินหินอะ ทรายละเอียดนะ ทะเล มาเมื่อวานแทบไม่เห็นทะเลเห็นหน่อย
อันนี้เรากำลังมาที่ หาดทรายแดง ไม่มีอะไร แล้วก็มี สะพานขึ้นไป สวย ก็สวยดีไม่ไปอะไร
ไปไหม
บัตรทัวร์ รถยนต์
อันนี้คือน้ำตกสะพานหิน โตก่อน ตกสะพานหิน เจ้าถิ่นมาต้อนรับแต่เปล่า ต้องเดินเข้าไป มีเด็กเล่นน้ำ แต่ว่า นี่คือน้ำ นี่คือประวัติบ้านสะพานหินนะ
เดิมบ้านสะพานหินนั้นตั้งอยู่ในพื้นที่ดินแดนกัมพูชา บ้านหินงาม ตำบลวิเวียน อำเภอโพธิสัตว์ ติดกับแม่น้ำคลองคืน ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงและแลกเปลี่ยนการปกครอง ระหว่างจังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด แลกกับจังหวัดเสียมราฐ จังหวัดพระตะบอง จังหวัดศรีโสภณ และจังหวัดเกาะกง จึงได้ย้ายจากบ้านหินงามมาอยู่ในเขตแดนไทย ตำบลแหลมกลัด ในสมัยนั้นเรียกบ้านแหลมตรัด โดยมีหลวงนาวาเป็นผู้ดูแลรักษาความสงบ ในสมัยนั้นหมู่บ้านสะพานหินมีสันหินทอดแนวยาวเหมือนสะพานข้ามคลอง ผู้สัญจรสามารถเดินข้ามไปมาได้ มีต้นกำเนิดมาจากน้ำตก ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันเรียกว่าบ้านสะพานหินมาจนถึงปัจจุบัน อ้างอิงจากประวัติศาสตร์วัดสะพานหิน
เดินไปเรื่อยๆ แต่ตรงนั้นก็มีเสียงน้ำตก แต่ไม่ใช่ชั้นสี่ เห็นป้ายเขียวๆ อาจจะเป็นตรงนั้น อันนี้คือน้ำตกสะพานหินชั้นที่สี่นะ โอ้ดูมีลอดไม้ด้วย นี่คือน้ำตกสะพานหิน น่าจะสวยอยู่นะ โอ้ เอาเรื่อง เดินเข้ามาไกลอยู่นะ แต่ก็ไม่ไกลมากเนาะ โอ้ ชั้นที่ห้า เฮ้ย สวยเลย เฮ้ย ดีอ่ะ สวยสวย ไปดู โอ้โห พลังสุดๆ ชั้นที่ห้า แต่ว่าต้องเดินลงตรงโน้น เดี๋ยวพาเดินลงไป ดีนะใส่รองเท้ามา นี่เดินลงตรงนี้ พลังสุดๆ ดู เย้ ถ่ายรูปไหมหนูถ่ายให้ เย็นจัง หลังจากที่เราออกมาจากน้ำตกคลองหินเนี่ย เราก็มุ่งหน้าไปนอนกันที่จังหวัดตราด โดยที่เราก็ได้แวะเที่ยวที่แหลมงอบ ซึ่งแหลมงอบเนี่ยจะมีป้ายที่เป็นบอกว่าสุดเขตตะวันออกประเทศไทย แต่จริงๆแล้วจุดที่สุดจริงๆ ถ้าผมมองนะ น่าจะเป็น ด่านชายแดนคลองใหญ่ที่เราไปกันมา แล้วทริปหน้าเราก็จะข้ามไปเที่ยวที่เกาะกูด มาดูกันครับว่าทริปหน้าเราจะเจออะไรกันบ้าง